ไอซ์อะกลับไปเรียนก่อนเนาะพ่อเนาะใจเย็นๆค่ะ
ผมถึงบอกไงว่าให้เลิกคบกับมันจะได้ตั้งใจเรียนได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะพ่อคะคือจะเลิกคบไม่เลิกคบเนี่ยยังไงก็ต้องเรียนอยู่ดีถูกไหมคะ
ก็ตอนนี้เขาไม่ยอมไปเรียนเพราะว่าคบกับมันอยู่เนี่ย
อ่ะ แล้วถ้าครูพูดให้เขาไปเรียนนะคะพ่อจะยอมอารมณ์เย็นบ้างไหมคะ
ก็ต้องไปเรียนแล้วก็ต้องเลิกคบกับมันเพราะว่าอนาคต
ก็ไปเดี๋ยวก่อนนะคะพ่อเอาทีละประเด็นค่ะพ่อคะ
มันไม่แน่นอน
เอาให้กลับไปเรียนก่อนนะ ตอนนี้สถานการณ์คือน้องขาดเรียนถูกไหมคะ ให้น้องกลับไปเรียน พอกลับไปเรียนแล้วก็เราค่อยมาดูเรื่องปัญหาเรื่องอื่นกันค่อยแก้ไปทีละเรื่องนะพ่อ ถ้าพ่อนะคะมัวแต่ดุเขาด่าเขาไม่เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาต้องการหรือถ้าพ่อไม่ฟังเขาเลยเนี่ยแล้วน้องเขาเตลิดไปยิ่งกว่านี้ แล้วถ้าพ่อต้องเสียลูกสาวไปเลยอ่ะพ่อทำใจได้ไหมคะ
แต่ถ้าเขาแต่งงานคนพิการผมก็ทำใจไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้น้องมีหน้าที่คือเรียน เราก็ดึงให้น้องกลับไปเรียนก่อนถูกไหมคะ แต่การแต่งงานหรือไม่แต่งงานมันไม่ใช่เรื่องวันนี้พรุ่งนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต ซึ่งอนาคตอ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ก็ใช่ผมเพิ่งอยากให้เขาไปเปิดใจกับคนใหม่บ้าง
ก็เพราะฉะนั้น เราก็เลยให้เขากลับไปเรียนก่อนไงคะ
กลับไปเรียนแต่ว่าเขาก็ไม่เลิกคบอย่างนี้นะครับอนาคตเขาล่ะครับ
พอ ก็
เขาอาจจะเจอคนดีๆกันในอนาคตก็ได้ทำไมต้องเป็นคนพิการ
แต่ เขาอาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอเราไม่สามารถตอบได้นะคะพ่อแต่ณปัจจุบันครูมองว่านะคะเขาต้องกลับไปเรียนก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ ค่อยๆบอกค่อยๆสอนมันอาจจะดีกว่ากับการที่เราต้องพุ่งอารมณ์ปะทะอารมณ์ใส่กันตลอดเวลาถูกไหมคะ เพื่อนคะ
ไอ มีอะไรลูก
ก็ผมว่าไอซ์ก็เรียนเก่งนะพ่อนะเออออมมันก็ตั้งใจเรียนมันก็พยายาม พัฒนาตัวเองเพื่อให้ ทุกคนยอมรับอยู่นะพ่อ พ่อเป็นผู้ใหญ่ใช่ป่ะ
เรียนเก่ง เรียนเก่งแล้วไม่ไปเรียนเนี่ยนะ
ฮะเอาคนเรียนเก่งเดี๋ยวนี้เขาเรียนที่บ้านเอาเองก็ได้
เขาทั้งวัน
ไม่เรียนเลยพ่อ
เห็นคุยโทรศัพท์กันทั้งวันไปหากันทุกวันแล้วจะเวลาที่ไหนไปเรียน
ครูชื่อ Google
Google
โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับ